การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการบริการสาธารณะ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการบริการสาธารณะ หมายถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อปรับปรุงการให้บริการของภาครัฐ เช่น การให้บริการออนไลน์ การจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และการเพิ่มความโปร่งใส ในการทำงานของรัฐบาล ความสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัลในยุคปัจจุบัน ความสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัลในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เนื่องจากส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ ด้านของชีวิต ทั้งในแง่ของทางเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษาการทำงานและการทำธุรกิจ ประโยชน์ของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ เพิ่มความสะดวกสบายประชาชนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ลดระยะเวลาในการให้บริการขั้นตอนต่าง ๆ ดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ประชาชนและหน่วยงานประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น เพิ่มและสิทธิภาพการใช้ข้อมูลดิจิทัล ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น เพิ่มความโปร่งใสข้อมูลสามารถเข้าถึงได้ง่ายทำให้เกิดความโปร่งใส ในการทำงานของภาครัฐ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลใช้ในประเทศไทยและต่างประเทศ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลใช้ในประเทศไทย โดยมีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในหลากหลายด้าน เช่น ภาครัฐ การให้บริการภาครัฐออนไลน์ การใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ ในการบริหารจัดการประเทศ การพัฒนาระบบ e-government ภาคเอกชน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตการตลาด การบริการลูกค้า และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ สังคม การใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสาร การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร การทำธุรกรรมออนไลน์ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลใช้ในต่างประเทศ หลายประเทศทั่วโลกได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างกว้างขวางตัวอย่างเช่น สิงคโปร์เป็นผู้นำด้าน Smart Nation โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการเมืองอย่างครอบคลุม เช่นระบบขนส่งสาธารณะอัจฉริยะการให้บริการภาครัฐออนไลน์ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำด้านการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง ไอ โอ ที จีนให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยี ห้าจี และปัญญาประดิษฐ์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล ปัญหาและอุปสรรคในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริการสาธารณะ อุปสรรคและปัญหาที่ต้องเผชิญอยู่หลายประการ ซึ่งอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการให้บริการดังนี้ ทักษะดิจิทัลของบุคลากร บุคลากรยังขาดทักษะในการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้การปรับตัวเข้าสู่ระบบใหม่เป็นไปอย่างยากลำบาก โครงสร้างพื้นฐาน ขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีเช่น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หรืออุปกรณ์สื่อสารอื่น ๆ ที่เพียงพอ ความปลอดภัยของข้อมูล ความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล อาจทำให้ประชาชนไม่กล้าใช้งานบริการออนไลน์ ค่าใช้จ่าย การลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัล มีค่าใช้จ่ายสูง ทั้งในเรื่องของการจัดซื้ออุปกรณ์ซอฟต์แวร์ และการพัฒนาระบบ ความเข้าใจและการยอมรับ การเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมของบุคลากร และประชาชนให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ต้องใช้เวลาและความพยายาม ความแตกต่างทางดิจิทัล ประชาชนบางกลุ่มเช่น ผู้สูงอายุผู้ที่มีรายได้น้อย หรือผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอาจไม่มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีเท่าเทียมกัน กฎหมายและระเบียบ ข้อบังคับทางกฎหมายที่ไม่ทันสมัย หรือไม่เอื้อต่อการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล การบูรณาการระบบ การเชื่อมโยงระบบเทคโนโลยีต่างๆ เข้าด้วยกันอาจมีความซับซ้อน และต้องใช้เวลาในการพัฒนา
Bad man sound, sound, sound.